ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนครับของน้าป๋อวันนี้เลยนะครับ หลายคนก็นะครับ ถามมานะครับว่า เมื่อไหร่น้าป๋อนี่ครับจะมาพูดถึงเรื่อง สอนวิธีนะครับ การเป็นหนี้และปลดหนี้ยังไงนะครับที่น้าป๋อเคยโพสต์ไว้กับ Facebook นะครับ หลายคนก็ถามมาหลายคนแล้วก็ รอชมกันนะครับวันนี้ก็ ถือเป็นนะครับนิมิตที่ดีนะครับที่ว่า น้าป๋อก็ว่างพอดีครับช่วงนี้ครับเข้ากะดึกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับถึงนะครับเรื่องการเป็นหนี้นะครับนะหลายคนนะ ก็อาจจะเป็นหนี้กันเยอะนะครับ หนี้มากหนี้น้อยนะครับก็ว่ากันไปนะครับน้าป๋อเองก็เป็นหนี้ครับนะฮะก็ นะครับ ทุกคนเป็นหนี้กันหมดครับยุ่งภาวะนะครับโควิดนี้นะครับ นะก็อยากจะบอกว่า นะ สู้ๆกันนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับน้าป๋อจะมาสอนนะครับ บทที่1เลยนะฮะ เรื่องการเป็นหนี้นะครับว่า หนี้เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยว ไปดูนะครับน้าป๋อเขียนในไว้บอร์ดไปแล้วนะครับไปรับชมกันดูว่า มันเริ่มเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับในบทที่1ครับก็คือ บทที่1ครับ การเริ่มเป็นหนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม นะครับเอาครับ เรามาเรียนรู้นะครับคำว่าหนี้นะครับ ถามว่านะครับหนี้เกิดได้ยังไงนะครับ คือเราทุกคนเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับเราก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ขอเงินพ่อแม่กินนั่นเองนะครับหรือพูดให้แบบสนุกขำขันเขาเรียกว่า ฮาๆหน่อยนะเรียกว่าเกาะพ่อแม่กินนั่นเองนะครับ นะ ทีเนี้ย พอเราโตขึ้นเริ่มเรียนหนังสือนะครับเริ่มจบออกมานะครับก็ ไม่รู้แหละครับแต่ละคนนะครับว่าจะจบสูงจบน้อยนะครับม.3 ม.6 นะป.6 ปริญญาตรีนะปวส ปวช ว่ากันไปนะครับ นะ เราก็เข้าสู่นะครับ เริ่มสู่นะครับการทำงานนะครับนะฮะเข้าสู่นะครับเราเริ่มทำงานนะฮะ พอเริ่มทำงานเนี่ย นะฮะ เราก็จะได้เงินนะครับนะฮะก็คือ ครับมีรายได้นะครับเราเริ่มมี นะครับมีรายได้นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ นะพอเริ่มมีรายได้เนี่ย เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายของเรานะครับนั่นก็คือ นะค่ากินนะฮะค่าอยู่ ค่ากินค่าเดินทางนะครับ ค่าที่พักนะครับ ของตัวเองนะครับ นะ เราก็ทำงานไปอย่างนี้แหละครับนะ ทำงานนะครับรับเงินเดือนไปนะครับ ค่ากินค่าอยู่ทีเนี้ยบางคนก็อาจจะขอ นะฮะพ่อแม่ใช้อยู่นะครับช่วงทำงานใหม่ๆนะครับ พูดง่ายว่ายังไม่อยู่ตัวนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีหนี้เท่าไหร่นะครับ บางคนก็ทำงานก็อาจจะนะครับ ให้พ่อแม่นะครับ นะให้พ่อแม่หมดเลยนะแล้วก็ ขอมากินครับแต่พอทางทำงานไปสักพักเริ่มเป็นปีระยะสะสมเป็นปีเนี่ย นะครับ เราทุกคนนะฮะ มีความต้องการนะครับ นะมีความต้องการครับ นะทุกคนมีความต้องการทุกคนนะ มีความต้องการหรือพูดง่ายๆคือเป็นกิเลสนี่เองนะครับ ต้องการนะครับ อยากได้อยากมีนะครับทุกคนต้องมีความฝันนะครับได้อะไรนะครับ อันนี้เราจะข้ามไปนะครับความต้องการแต่ละคนนะครับ สมมติว่าพอเราเริ่มความต้องการเนี่ย เราทำงานเราได้เงินมานะครับสมมติว่าเรา ทำงานรับเงินเดือนละ 5,000 บาท 5,000 บาทนะ หักค่ากินค่าอยู่ที่พักเราแล้วนะครับ ค่าเดินทางค่ากินอยู่ของเราเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะสมมตินะอันนี้คือคิดแบบอย่างน้อยเลยนะ ฮะก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3,000 บาท 3,000 บาทเนี่ย โอ้ชิวๆเลยนะ สมัยก่อนสมัยรุ่นน้าป๋อนี่ชิวเลยนะ พาเพื่อนไปเที่ยวคาราโอเกะได้สบายๆเลยนะเงินจำนวนนี้นะ เพราะว่าเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะ เราบางคนอาศัยอยู่พ่อแม่นะครับ แต่ พอเราเริ่มมีค่าใช้จ่ายนะครับรับผิดชอบตัวเองนะครับจะค่ากินค่าอะไรแล้วเนี่ย เรามีความต้องการสมมติเราอยากได้สิ่งของเพิ่มนะครับสมมติว่า อยากได้โทรศัพท์ นะฮะ โทรศัพท์นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะเป็นสมาร์ทโฟนครับ เรารับเงินมาเนี่ย นะฮะที่ตะกี้เนี่ยเราเหลืออยู่ 3,000 บาทนะฮะ 3,000 บาทนี่ นะฮะ
แผ่นกระดานมันเหมือนกระดาน ไม้อัดไม้
ถ้าเรา นะฮะเก็บเงินนะฮะซื้อโทรศัพท์นะฮะ ในจำนวนนะฮะ สมมติโทรศัพท์เครื่องละ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับแต่ว่าเรา 3,000 บาทเนี่ย เรารอไม่ไหวนะฮะเราก็ต้อง ใส่กระปุกนะหรือออมเงินไว้นะเพื่อให้ถึง6 บาทเพื่อจะไปซื้อโทรศัพท์นะแต่บางทีเรารอไม่ไหวไง รอไม่ไหวเราอยากได้ตอนเนี้ยนะกิเลสมัน พุ่งโชนละ นะฮะ เราก็ต้อง หยิบยืมแล้ว นะ มีการหยิบยืมขึ้นมานะครับ หยิบยืมนะฮะ เพื่อที่จะได้เลยนะฮะ หยิบยืมยังไง ยืมเงินเพื่อน นะครับ ยืมเงินเพื่อนกับบวกเงินเรานะ เพื่อพอที่จะไปซื้อโทรศัพท์ฮะ นะฮะสอง ยืมเงินเพื่อนเพื่อนเสือกไม่มีให้อีกนะฮะ เฮ้ยยืมแค่นี้เว้ยแม่งไม่ให้ได้อย่าเพื่อนไม่ให้ยืมนะครับ พูดง่ายๆว่า กูชักดาบนั่นเองนะ เราก็ กู้เงินเลย เพื่อนไม่ยืมกู้เงินเนี่ย เสียดอกไป กู้เงินก็ต้องมีดอกนะฮะ มีดอกเบี้ยนะฮะ แล้วแต่ว่าเจ้าหนี้เขาจะเก็บดอกไปเท่าไหร่นะครับ แต่บางคนก็ อยากเสียดอกน้อยหน่อยนะฮะ ทำบัตรผ่อนแม่งเลยดีกว่านะ ทำบัตรผ่อน นะ ทำบัตรผ่อนนะ จะส่งไปเดือนๆไป ส่งเป็นเดือนๆเป็นงวดไป นะ ทีเนี้ย เราก็เข้าสู่ภาวะของการเป็นหนี้แล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ การเป็นหนี้เนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองนะครับ เริ่มจากพอเราซื้อของมาเราก็เริ่ม เป็นหนี้แล้วนะครับ เข้ามาสู่การเป็นหนี้แบบ เต็มตัวเลย นะฮะ ทีนี้เนี่ย เราก็มีรายจ่ายเพิ่มอีกแล้วเลยครับก็คือ เรามีหนี้เข้ามาแล้วนะฮะ นะ รายได้ นะฮะ รายจ่าย ของตัวเองนะคือของเราดีกว่า นะครับแล้วก็ หนี้ นะ ผมถือว่าเป็นหนี้หมดนะยืมเพื่อน นะหรือกู้หรือ บัตรเครดิตก็คือการเป็นหนี้ครับทีนี้เราต้องหมุนเงินแล้วนะฮะ นะ ได้เงินมานะเราก็ต้อง นี่นะหมุน3อย่างนี้นะให้พอขึ้นมา เพื่อที่จะได้ มีเงินกินใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่พอล่ะครับ มันไม่พอนะครับ เรารับมา 5,000 นะ 5,000 บาทนะ มันไม่พอกับหนี้ที่เราใช้จ่ายนะครับ ไม่พอใช้ นะฮะ ไม่พอใช้เนี่ยเพราะว่าค่าใช้จ่ายแล้วผ่อนของอีก มันก็ทำให้เรานะฮะ ไปยืมเงินเพื่อนมาอีกนะฮะ ยืมเพื่อน มาใช้อีก นะ เพื่อนไม่ให้ยืมอีกนะฮะ กู้อีก นะกู้หนี้เพิ่มมาอีกนะฮะ นะกู้หนี้เพิ่มมานะ ก็จะกลายเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็น2หนี้แล้วนะครับ กลายเป็นมีหนี้2หนี้ขึ้นมาแล้ว นะครับ เพราะว่าไง หนี้เก่ายังใช้ไม่หมดนะไม่พอใช้นะ กู้หนี้ใหม่มาขึ้นมากลายเป็น2หนี้ทีนี้ ก็เข้าสู่ครับการเป็นหนี้ ครับ คูณ2นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับการเป็นหนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงนี้นะ เรารู้จัก การที่จะใช้หนี้2หนี้นี้ให้หมดเนี่ยนะ เรารีบใช้หนี้2หนี้นี้ให้หมดโดยที่ไม่ดองไว้นะฮะ เราก็ จะหมดหนี้นะครับผม นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเราไม่ใช้หนี้นี้นะฮะ เราก็จะเป็นหนี้ตลอดเวลานะฮะ นะครับ อันนี้คือบทนี้บทหนึ่งคือพูดง่ายๆนะครับ นะ เดี๋ยวบทที่2เนี่ย จะพูดให้มันเข้มข้นมากกว่านี้นะฮะ ครับอันนี้คร่าวๆนะครับ นะวันนี้ก็นะ ขอจบแค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามานะครับเข้าสู่นะบทที่2กันนะครับว่า เราจะเริ่มปลดหนี้กันยังไงนะครับผมใน part ต่อไปครับ EP 2ครับ อย่างนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ คลิกมาดูนะครับรับฟังนะครับ YouTube น้าป๋อนะครับ การเป็นหนี้นะครับ แล้วก็ น้าป๋อเริ่มทำ EP 2เมื่อไหร่ก็จะนะครับ โพสต์บอกทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ SC ที่น่ารักทุกคนครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม